นี่พออิ่มกันแล้วเราก็จะ ต้องทำอะไรต่อ ร้องเพลงหรือว่าอะไร เจ๊ สวยไหมเจ๊สวยไหม ดีเกินไป ยาไม่ครบโดสเลยจะให้กินได้หรอ ยายังไม่ครบโดสเลยเนี่ย
ายไป ใครไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ หลงงมงาย ใจสุดสายตา อยู่ดีพูดมาดื้อๆไม่มีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสายตา บอกเธอรักทำไมไม่บอก แล้วถามมา หลงเดินตาม ลืมตัวผวังใจ จริงๆเธอนั้นรักเธอรู้เต็มอก ทำไมจึงมาเพ้อโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะรัก จริงเธอนั้นรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จะกราบร้องขอโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะรักเธอ ขอบคุณประธานนะครับผม
ตีมือตีมือ
ครับเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ทราบว่าท่านผู้บริหารนะครับผมนะขออนุญาตนี้จะ ได้กล่าวเปิดงานสักนิดหนึ่งนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผม
ขอเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสาครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับประธานหน่อยนะครับผม ผมเชิญด้วยนะครับ
เชิญนะครับผม
คุณสุรีนะครับสอนศรีนะฮะ
เครื่องยังไม่ร้อนเลยประธาน ประธานเครื่องยังไม่ร้อนเลย โซดายังไม่เย็นเลย โอเคพูดดีมากครับ
ยังครับผมยัง
ยังโอเค
ประธานยังไม่ได้พูดนะ โอเคได้ที่อยู่แล้ว สวัสดีครับพี่น้องชาว วันนี้เป็นวันอะไรนักเรียน ได้ยินไหมวันนี้เป็นวันอะไร
ได้ยินวันศุกร์
วันศุกร์
สิ้นเดือน
วันศุกร์มีความสุข นะวันนี้เรามากี่คนเดีย ไม่มีมุกเลยมุก แรก ก็โอเคนะฮะวันนี้เนี่ย ก็เป็นวันที่เราได้มา outing ประจำปี นะฮะเพื่อให้เราได้ผ่อนคลายมีความสุข แล้วก็ เราจะคุยกันเรื่องงานหน่อยดีไหม หรือเราไม่ต้องคุยนะ เราขอไม่คุยนะวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่คุยนะฮะ ก็ รู้สึกดีใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะซึ่งวันนี้เราก็ยังมา จัดงานกันอีก หนึ่งวันนะฮะแล้วก็ขอให้ปีหน้าเราก็ให้เรามากันมีความสุขอย่างนี้ต่อไป นะพี่บาว่าไงปีหน้า เหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมนะฮะงั้นพี่บาออกมาคุยเลย พี่บาเราพูดถึงเรื่องว่าเด็กใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เด็กใหม่
เด็กใหม่เขาไม่คุยกันเด็กใหม่ ปีหน้าเราก็จะสู้ไปด้วยกันครับปีนี้ เรามาดีปีหน้าเราก็ดีกว่านี้ครับ
เราจะไม่งอนเราจะไม่งอน
ไม่มีการงอนครับ
เราจะเดินไปด้วยกัน
ครับ
เราจะสู้ด้วยกัน
ใช่ครับพี่สุนันท์ไม่ต้องงอนนะพี่
ไม่ต้องงอนเลิกงอนได้แล้วนะ
ครับ
งอนแต่งาน
มาเลย
เราจะเลือกไซส์ที่เท่ากันเราเลือกไซส์ที่เท่ากันมาก่อนนะฮะ
คุณสูสีกันครับพี่
ถ่ายรูปเลยครับ สายันมา
8-3นะฮะ งอนนะครับงอนแต่พองามนะครับ อันนี้ผมเตือนผมเองนะครับไม่ได้เตือนพี่บา เดินมาทำไมตากล้องไม่เดินมาล่ะครับ มีตากล้องที่ไหนครับใช้ให้แขกเดินนะ เพิ่งเจอครับ อ้าว โอเค ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท นะครับที่เราได้มีวันนี้นะครับ ก็ คิดว่าปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้แน่นอนครับ ครับ ไม่เป็นไรพี่โกเชิญครับ อันนี้ต้องขอเรียนก่อนว่า เวลาพี่โกพูดกรุณาฟังนานๆนะครับ
ทำไมอะพี่ทำไมอะ
เพราะว่าพี่โกพูดนานมาก อยู่ที่ออฟฟิศก็พี่โกพูดเยอะนะ อาเชิญครับ
เดี๋ยวพูดเลยครับ ถึงไปครับ
เชิญ
พูดไง ไม่ได้ถามว่าพูดอะไรครับ
เห็นไหมฮะทุกคนเห็นไหมฮะ
เราจะคุยกันครับเราจะพูดกันในวันนี้
เปิดหน้าผมพี่โกนะฮะ
ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ บริษัท อินเตอร์คอนนะครับที่มี
ต้องเรียนว่าพี่โกยากเยอะนะต้องมีอา
ด้วยต้องมีอาด้วย
เรียกต่อ
เรียกต่อใช่ไหมครับเรียกใครดี พี่อู๊ดแล้วกันพี่อู๊ดก่อน
เดี๋ยวนะครับพี่โอ๊ตอยู่แป๊บนึง
เยอะเยอะ นี่เราเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดทุกคนเลย
พี่สุนัน พี่สุนันครับ พี่สุนัน
อันนี้รวมอบตนะฮะ
ใครคนหนึ่ง ใครคนหนึ่ง ไอ้สองคน
ไป
ไอ้สองคน
เอาพี่อุ๊ดเดี๋ยวไปฟังกัน
คุณเอกครับพี่จูน ไอ้สองคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาโอเคพี่อุ๊ดพูดดีมาก
ขอบคุณมาก เชิญต่อเลยครับ เชิญคุณเอ๋ครับ
ต่อไปจะเป็นบริษัทอินเตอร์คอนคอมพานีนะ
ขอเชิญคุณเอ๋กล่าวครับ
พี่ต้องเสียมาพี่
แผนเรานี้ฟังเพลง ร้องเพลง ฟังเพลงร้องตอนจบใช่ไหม โอเค
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดฟังใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจลอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจไว้
ขอเสียงตบมือสักนิดนึงแล้วกันนะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดฟังใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจลอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง ฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจไว้ ขอเสียงตบมือสักนิดนึงแล้วกันนะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม เป็นเวลานานจากวันนั้นที่เราต้องลาอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากอยู่และใกล้ๆใจทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆ ฟังอาจจะเหงาไม่คิดถึงกัน แต่ฉันคิดถึงเธอ ทุกวันที่อยู่จากนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองให้ดี เพื่อรอวันที่พบกัน วันที่ฉันได้พบเธอ